เพื่อนๆชอบปลูกเงินไหลมาด่างกันไหมคะ ตอนนี้แคนดี้มีเงินไหลมาเยอะเลยนะ แล้วก็ต้นใหญ่มากๆด้วย ต้นใหญ่ขนาดที่แบบเป็น ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วคราวนี้แคนดี้ก็ได้น้องๆเข้ามานี่ไง น้องๆเข้ามาแล้วคราวนี้เวลาเพื่อนๆอยากจะขยายพันธุ์นะขยายพันธุ์กันยังไง ขยายพันธุ์ไม่ยากนะคะ เพียงแค่ใช้คัตเตอร์ตัด ส่วนที่มีรากเห็นไหม เนี่ยตัดออกมาตัดตรงเนี้ยนะคะ ตัดส่วนที่มีราก ออกมาแล้วก็เอาไปปักลงดิน แค่นี้เอง นะเอาก้านไปปักลงดิน ปักลงดิน ปักลงดิน อย่างต้นนี้เนี่ยของแคนดี้เนี่ยน่าจะปลูกได้ประมาณ5ต้นนะคะ เนี่ย นะคะ แค่นั้นเองก็ปลูกได้แล้วนะสำหรับเงินไหลมานะคะ ปลูกง่าย แล้วก็เป็นไม้ทำเงินด้วยนะ เดี๋ยวนี้น่าจะขายต้นเล็กก็ประมาณ3ต้นร้อยนะคะ เราไม่ดูถูกนะ เงินนะ มีค่านะ <laughs> ในช่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังเป็นไม้ฟอกอากาศได้ดีด้วยนี่แคนดี้ก็ฝากน้องไว้ตรงนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะมาขยายพันธุ์อีกทีนะคะ สำหรับเงินไหลมา